สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้จะเช็คเครื่องของคุณอมฤตเป็นรุ่น Poco M3 ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ อาการก็คืออัปเดตแล้วไม่สามารถเปิดเครื่องได้ ตอนนี้ทางร้านสามารถทำให้เปิดติดได้แล้วนะคะ แล้วก็เวอร์ชั่นของเครื่องนะคะ เวอร์ชั่นของเครื่องเป็นเวอร์ชั่น 12.5.10.0 นะคะ นี่นะคะ อันนี้คืออัปเดตเป็นตัวล่าสุดณปัจจุบันวันนี้ให้แล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อัปเดตแอประบบนะคะ ตัวนี้ก็อัปเดตให้เป็นรุ่นปัจจุบันเวอร์ชันปัจจุบันทั้งหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวต้นคลิปวิดีโอนะคะ จะเช็คการทำงานของเครื่อง แล้วก็ท้ายคลิปวิดีโอนะคะ จะ reboot เครื่อง แล้วก็ จะปิดเปิดเครื่องให้ดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ เริ่มแรกเรามาดูที่สัญญาณซิมกันก่อนนะคะ ตอนนี้ใส่ซิม True ของทางร้านไป สัญญาณซิมขึ้น 5 ขีดนะคะ แล้วก็สัญญาณ Wi-Fi ขึ้น 4 ขีดนะคะ อยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ต่อไปบลูทูธนะคะ บลูทูธเปิดใช้งานได้นะคะ ต่อไปชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ เข้า 1.9 นี่นะคะ ต่อไปปุ่มล็อกนะคะ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ต่อไปปุ่มเพิ่มเสียงปุ่มลดเสียงนะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ นี่นะคะ ตัวเครื่องสั่นนะคะ ต่อไปสแกนนิ้วสแกนหน้านะคะ อันนี้สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ ต่อไปสแกนหน้า สแกนหน้าได้นะคะ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลัง นี่นะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค ต่อไปกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า กล้องหน้าใช้ได้นะคะ ต่อไปกล้องหลัง เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คกล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้นะคะ ต่อไปแฟลชนะคะ แฟลชใช้ได้นะคะ ต่อไป บันทึกเสียง เช็คบันทึกเสียง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกเสียง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค บันทึกเสียงใช้ได้นะคะ ต่อไปเช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม 1506 สวัสดีครับ For English, please press 9.
ลำโพงบนได้ยินนะคะ
สะดวกและรวดเร็ว ศูนย์บริการ
เซ็นเซอร์ตอนโทรดับนะคะ
1506 เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง
ลำโพงล่าง
ครับ สำนักงานประกันสังคม กด 1 กรมการจัดหางาน กด 2 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กด 3
ใช้ได้นะคะ ต่อไปรีบูตเครื่องนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะรีบูตเครื่อง รุ่นนี้นะคะ เวลามีปัญหาเวลารีบูตเครื่อง หรือว่าปิดเครื่องแล้วไม่สามารถเปิดเครื่องได้นะคะ ทางร้านซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อัปเดตได้เลย รีบูตได้ เปิดปิดเครื่องได้นะคะ อันนี้กำลังทดสอบรีบูตนะคะ ว่าสามารถรีบูตเครื่องได้แล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะรีบูตเครื่องได้นะคะแต่รอให้เข้าหน้าหลักได้นะคะ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะปิดเปิดเครื่องให้ดูนะคะ นี่นะคะ เปิดเครื่องได้นะคะ ต่อไป เดี๋ยวจะมาลองปิดเครื่องให้ดูนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ปิดเครื่องได้ นี่นะคะ พอเครื่องติดก็จะส่งคลิปให้ลูกค้าดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ นี่เปิดเครื่องได้นะคะ ดูนะ นี่นะคะ เปิดเครื่องได้ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ